ผลแห่งความจริง
พระวจนะของเอโลฮิมในหัวใจ
วิถีแห่งชีวิต
วิวรณ์สี่ สาม
ฮีบรูสิบนาฬิกายี่สิบนาที
สิบสอง จุดผลแห่งความจริง ดินแดนหัวใจ จงเอาความจริงออกจากหัวใจของเจ้าและทำให้ดินดี หว่านเมล็ดแห่งความจริง และเกิดผลโดยการปลูกความจริงจุด การเรียกคืนที่ดินจุด จงค้นหาความจริงที่คัมภีร์ไบเบิลบอกให้โยนทิ้งหรือไม่ทำ จงเอามันออกไปจากหัวใจของคุณ และทำให้มันกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์จุด การปลูกเมล็ดแห่งความจริง จงค้นหาความจริงที่คัมภีร์ไบเบิลบอกให้เก็บไว้ และปลูกเมล็ดแห่งความจริงไว้ในทุ่งหัวใจซึ่งทำจากดินที่อุดมสมบูรณ์ ปลูกมัน และเกิดผลแห่งความจริงจุด ผลแห่งความจริง ผลแห่งความจริง โครงการ ไอจุดโครงการ โยนมันทิ้งไป อี อีจุดโครงการ อย่าทำแบบนี้ อีจุดโครงการ เก็บมันไว้ อีออฟจุดโครงการ เอาเลย
สอง โครงการอย่าทำมัน กำจัดความเท็จออกจากใจของคุณแล้วทำให้เป็นดินดี วิถีแห่งชีวิต
วิวรณ์สี่ สาม
ฮีบรูสิบนาฬิกายี่สิบนาที
โคโลสีสามต่อเก้า อย่าพูดมุสาต่อกันเพราะว่าท่านได้ถอดทิ้งมนุษย์เก่ากับการปฏิบัติของมนุษย์นั้นเสียแล้วโคโลสีสามนาฬิกาสิบเก้านาทีฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตนและอย่ามีใจขมขื่นต่อนางโคโลสีสามนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีฝ่ายบิดาก็อย่ายั่วบุตรของตนให้ขัดเคืองใจเกรงว่าเขาจะท้อยใจหนึ่งเทสโลนิกาสี่ต่อห้ามิใช่ด้วยราคะตัณหาเหมือนอย่างคนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้าหนึ่งเทสโลนิกาสี่ต่อหกเพื่อไม่ให้ผู้ใดทำล่วงเกินและลักลอบต่อพี่น้องในเรื่องใดๆเลยเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ทรงสนองโทษต่อบรรดาคนที่กระทำอย่างนั้นเหมือนอย่างที่เราได้บอกไว้ก่อนแล้วและได้เป็นพยานแล้วด้วย หนึ่งเทสะโลนิกาห้าต่อหก เหตุฉะนั้นอย่าให้เราหลับเหมือนอย่างคนอื่น แต่ให้เราเฝ้าระวังและไม่เมามาย หนึ่งเทสะโลนิกาห้านาฬิกาสิบเก้านาที อย่าดับพระวิญญาณ หนึ่งเทสะโลนิกาห้านาฬิกายี่สิบนาที อย่าประมาทคำพยากรณ์ สองเทสะโลนิกาสองต่อสาม อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดล่อลวงท่านโดยทางหนึ่งทางใดเลย เพราะว่าวันนั้นจะไม่มาถึงเว้นแต่จะมีการล้มลงเสียก่อนและคนแห่งการบาปนั้นจะประจักษ์แจ้ง คือลูกแห่งความพินาศ สองเทสะโลนิกาสามนาฬิกาสิบสามนาที พี่น้องทั้งหลายท่านอย่าอ่อนใจที่จะกระทำการดีเลย